はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Goddess of Victory Nikke นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการทำตัวชุดเกราะระดับ tier 10 หรือก็คือชุดเกราะ Overload นั่นเองนะครับ คือถ้าเป็นชุดเกราะที่เราได้รับจากการไปเล่นส่วนของตัวสกัดกั้นเนี่ยระดับสูงสุดก็คือจะเป็นชุดเกราะที่เป็นระดับ tier 9นะครับ แต่นี่ก็คือจะเป็นชุดเกราะที่มีการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นขั้นที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดในเกมณแพปัจจุบันตอนนี้กันด้วยนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงกันบ้างก็จะมาสอนกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ขอฝากร้านกันไว้ด้วยนะครับกับร้าน Toomtamshop นะครับร้านขายรหัสดองเพชรเกมนิเกะเริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น มีโอกาสได้เพชรเยอะถึง 20,000 เพชรกันเลยทีเดียว มีทั้งเซิร์ฟเวอร์ SEA และเซิร์ฟเวอร์ Global ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งเกนชินฮงไคหรือบูอาไคด้วย หากใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดที่ร้าน Toomtamshop ได้ที่ลิงก์คาราบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการทำตัวชุดเกราะ Overload นั้นก็ต้องมีของ 2 อย่างดังนี้นะครับ เริ่มจากอะไรก็คือจะเป็นตัวชุดเกราะระดับ tier 9นะครับ คือการทำตัวเกราะ Overload นั้นมันคือการที่เรานำตัวเกราะ tier 9มาทำการอัปเกรดเอาไปตีบวกต่อยอดให้มันกลายเป็นขั้น Overload นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เกราะ tier 9แบบตามปกตินะ จะต้องเป็นเกราะ tier 9ที่มีการติดเรื่องเกี่ยวกับ manufacturer หรือก็คือมีการติดตามบริษัทนะครับ ถ้าหากว่ามีเกราะ tier 9ที่มีการติดตามบริษัทแบบนี้ ถึงจะสามารถอัปเกรดให้กลายเป็นขั้น Overload กันได้ ก็จะเป็นการบอกเลยนะครับว่าเราต้องหาตัวชุดเกราะ tier 9ที่แบบมีสายแล้วก็บริษัทที่ตรงกับนิเกะคนนั้นกันด้วยนะครับยกอย่างเช่น ถ้าหากว่าจะทำเกราะ Overload ให้กับเอาเป็น Private สำหรับ Private นะครับก็จะเป็นนิเกตที่จะอยู่ในคลาสของ Attacker แล้วก็อยู่ในบริษัทของ Elysian ก็หมายความว่าเราต้องหาตัวชุดเกราะที่เป็นระดับ tier 9สายของ Attacker แล้วก็มีการติดตามบริษัทที่เป็น Elysian แบบนี้ ถึงจะสามารถทำการอัปเกรดให้กลายเป็นขั้น Overload กันได้ ก็ต้องไปนั่งดูกันนะครับว่านิเกตที่เราจะมีการอัปเกรด Overload ให้แบบนี้นั้น เป็นนิเกตที่อยู่ในสายของอะไร แล้วก็อยู่ในบริษัทไหนกันด้วย ก็ต้องไปหามาให้ตรงกันให้ได้นะครับ ก็สำหรับวิธีการได้รับเรื่องของตัวเกราะแบบนี้นั้นก็คือต้องไปเล่นในส่วนของตัวสกัดกั้นพิเศษ หรือก็คือ Special Interception นะครับ ก็จะมีการสุ่มได้รับเรื่องกับของดีๆที่จะเป็นตัวเกราะระดับแบบนี้ หรือไม่ก็เก็บเจ้าตัวเกราะนี้มาก็ได้นะครับ มันจะเป็นกล่องที่มีชื่อว่าอาวุธผู้ผลิต มันจะเป็นตัวกล่องที่ถ้าหากว่าเราเล่นในส่วนของสกัดกั้นพิเศษนั้นก็จะมีการค่อยๆรวบรวมกันมากันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าหากว่าเก็บครบ 200 กล่องปุ๊บ ก็จะสามารถเปิดได้ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งกล่องอันนี้นั้นจะเป็นกล่องที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะระดับ tier 9แล้วก็จะมีการสุ่มบริษัทเนี่ยมา 1 อันนั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็คือจะเป็นการการันตีว่าอย่างน้อยๆเนี่ยได้เกราะ tier 9มีการติดตามบริษัทแน่นอน แต่ว่าได้อะไรนั้นก็ต้องไปสุ่มวัดดวงกันดูนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสำหรับไอเทมชิ้นแรกก็คือจะเป็นตัวเกราะ tier 9ที่มีการติดตามบริษัทแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาชิ้นที่ 2 ก็คือจะเป็นไอเทมชิ้นนี้ นั่นก็คือตัว Custom Module นั่นเองนะครับ หรือก็คือโมดูลกระโดดเองสำหรับเจ้าตัวหินสีฟ้าก้อนนี้นะครับ โมดูลกระโดดเองนั้นมันจะเป็นตัวไอเทมที่ใช้สำหรับในการ unlock ส่วนของตัว Overload แล้วก็ใช้ในการสู่เอฟเฟกต์ต่อจากนั้นกันด้วยสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่ก็อยู่ในส่วนของตัวสกัดกั้นพิเศษเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือที่เดียวกับที่เราไปหาตัวชุดเกราะกันเลยนะ ซึ่งสำหรับตัว ของรางวัลที่ได้รับจากการเล่นในส่วนของตัว Special Deception นั้น มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะที่เป็นระดับ tier 9 แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะที่มีการติดตามบริษัทแบบนี้มานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถจบเรื่องเกี่ยวกับตัวบอสได้ก็คือจะเป็นในด่านที่ 9 นะครับ มันจะได้รับตัวกล่องใบนี้มา ซึ่งจะเป็นกล่องที่จะมีโอกาสได้รับเนี่ยทั้งหมด 85% ใน patch ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการสุ่มไอเทมว่าจะเป็นเกราะ tier 9แบบตามปกติ เกราะ tier 9ติดตามบริษัท หรือไม่ก็จะเป็นตัว Custom Module นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวไอเทมที่ใช้สำหรับในการปลดล็อกในส่วนของตัว Overload นะ ก็ต้องมานั่งฟาร์มนั่งลุ้นกันว่าจะรับเรื่องของตัวไอเทมชิ้นนี้กันมาหรือเปล่านะครับในนี้ก็จะเป็น2ไอเทมที่ใช้ในการทำตัวเกราะ Overload นะครับ ก็คือจะมีตัวชุดเกราะแล้วก็ตัว Custom Module ที่เป็นหินสีฟ้าก้อนนี้นะครับ หลังจากที่เรามีชุดเกราะที่มีตาบริษัทตรงกับนิเกตที่ต้องการแล้ว แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ Custom Module กันแล้วด้วย ก็พร้อมสำหรับการอัปเกรดให้กลายเป็น Overload กันแล้วนะครับ ก็สำหรับ step แรกนะครับ ก็คือเราต้องเอาตัวชุดเกราะที่เราจะให้กับนิเกตเนี่ยมาทำการอัปเกรด หรือก็คือทำการตีบวกนะครับ ให้มันขึ้นไปเป็นเลเวล5ทำการตีบวก 5 ให้ได้ แล้วก็จากนั้นนะครับ มันจะสามารถทำการอัปเกรดทำการปรับแต่งอุปกรณ์ได้นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวชุดเกราะแบบ tier 9ปกตินะครับให้ดูก่อนก็แล้วกันนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดเกราะแบบปกติที่มีการบวกเป็น 5 มาแล้ว เราจะเห็นว่ามันจะไม่มีปุ่มอัปเกรดกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชุดเกราะที่มันเป็นแบบมีติดตาบริษัททำการตีบวกเป็นบวก 5 เรียบร้อย เราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มที่เป็นการเพิ่มปรับแต่งอุปกรณ์เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเป็นการใช้ตัว Custom Module หินสีฟ้าเมื่อกี้นี้ มาทำการอัปเกรดให้มันกลายเป็นขั้น Overload กันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้คือวิธีการอัปเกรดในส่วนของตัว Overload นะครับ โดยการใช้เรื่องเกี่ยวกับโมดูลกระโดดเองเนี่ยทั้งหมด 1 ชิ้นในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็เวลาที่มันกลายเป็น Overload ปุ๊บ มันจะมีการได้รับเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยเพิ่มเติมมาได้สูงสุด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ตามนี้นะ ก็คือจะมีเป็นแบบเพิ่ม damage ท่าที่ทำได้ มีการเพิ่มอัตราแม่นยำ ความจุกระสุน พลังโจมตี damage charge ความเร็วชาร์จ อัตรา critical damage critical แล้วก็มีการเพิ่ม def พลังป้องกันกันด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มันจะมีการสุ่มมาได้ แล้วก็มีการบอกช่วงเปอร์เซ็นต์ของตัวเอฟเฟกต์แต่ละตัวกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งนี่มันจะเป็นการสุ่มนะ ซึ่งอันเนี้ยจะได้รับสูงสุดคือ 3 ตัว แต่ว่าน้อยสุดเนี่ยจะเป็น1เอฟเฟกต์1ตัวด้วยกันนะครับ อาจทำการกดปุ่มปรับแต่งอุปกรณ์ เราก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็น Tuning Complete ก็คือมีการอัปเกรดในเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะให้กลายเป็นขั้น Overload เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทีนี้ตัวชุดเกราะเนี่ยมันจะกลับไปเป็นบวก0ใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องทำการตีบวก 5 มาก่อน แล้วก็ทำการใช้ตัว Custom Module ทำการอัปเกรดให้กลายเป็น Overload แล้วมันก็จะกลับไปเป็น Level 0 กันใหม่นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม stat ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีการสุ่มเอฟเฟกต์มานะครับ ซึ่งนี้ผมก็โชคดีที่ว่าได้เอฟเฟกต์มาถึง 2 ตัวด้วยกัน ก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็อัตรา critical นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็สามารถทำการอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยกันต่อได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถทำการตีบวกเล่นกับตัวชุดเกราะ Overload เนี่ยกันต่อได้ ซึ่งจะไปสุดอยู่ที่บวก5เลเวล5กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำการบวกนำตัวเกราะ tier 9ติดตามบริษัทเนี่ยตีบวกให้เป็น 5ทำการอัปเกรดแล้วก็บวก 5 ต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดขั้นสูงสุดของตัวชุดเกราะใน patch ตอนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังอยู่ข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวชุดเกราะ Overload นั้นถ้าหากว่าเราทำไปแล้วปุ๊บมันจะไม่สามารถถอดออกกันได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวชุดเกราะอันอื่นที่ยังเป็นแบบ tier 9ลงไปกันอยู่เนี่ย เราจะสามารถทำการกดถอดออกได้ทั้งหมดเลย แต่จะเห็นว่าตัวชุดเกราะอันนี้เราจะไม่สามารถถอดออกได้ แล้วก็ปุ่มถอดออกเนี่ยมันก็จะหายไปจากหน้าจอกันเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะ Overload นั้น ก็ต้องให้ชัวร์ว่าเราจะต้องทำใส่นิเกตคนนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องมีการย้ายนะครับ คือบางคนอาจจะมีเทคนิคที่ว่าทำการตีบวกเกราะไปแบนไปบวก 5 แล้วก็แบบเวลาที่ไปเล่นแบบคอนเทนต์อื่น มีการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนนิเกตเนี่ยก็แค่ทำการย้ายชุดเกราะกันไปใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีนั้นนะไม่สามารถใช้กับตัวเกราะ Overload กันได้ และมันทำให้เราเสียชุดเกราะไปอันหนึ่งกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาทำการอัปเกรดตัวชุดเกราะนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันสักหน่อยนะครับว่าจะอัปเกรดชุดเกราะเนี่ยให้กับใคร แล้วก็มันจะไปทับกับคนอื่นหรือเปล่า ก็ต้องคำนวณการใช้ชุดเกราะกันให้ดีๆด้วยนะครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรดตัวเกราะ tier 9ขึ้นมาเป็นขั้น Overload กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถทำการกดอัปเกรดตีบวกต่อได้แบบตามปกติกันเลยนะ แต่ว่าสำหรับตัวเอฟเฟกต์ล่ะสำหรับตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจเราเนี่ย เราก็ยังสามารถทำการสุ่มทำการปรับแต่งกันได้นะครับ โดยการกดปุ่มที่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือเป็นการใช้ตัว Custom Module หินสีฟ้าอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำการสุ่มเอฟเฟกต์กันใหม่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ได้เอฟเฟกต์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีเนี่ย ก็สามารถทำการสุ่มเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆ แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ได้ทำการอัปเกรดตัวเกราะส่วนลำตัวกับส่วนแขนเนี่ยให้กลายมาเป็นขั้น Overload กันแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับส่วนแขนนั้นก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ค่อยจะโอเคกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าได้แค่เพื่อพลังป้องกันเฉยๆกันเลยนะ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะมาเปลี่ยนนะครับ ก็แค่ทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็จะมีการบอกนะครับว่าจะมีการใช้ของอะไรกันบ้าง ซึ่งก็คือจะเป็นหินสีฟ้าทั้งหมด 1 ก้อนแบบนี้นะครับ แล้วเราเมื่อทำการกดทำการสุ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับเราก็จะเห็นว่าข้างบนนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ปัจจุบันที่เราอยู่ณตอนนี้ แล้วก็อันข้างล่างก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่เพิ่งได้มีการสุ่มมานะครับซึ่งเราก็สามารถทำการเลือกได้ว่าจะเลือกอันปัจจุบัน หรือจะเลือกเอฟเฟกต์อันใหม่นะครับซึ่งนี้รู้สึกว่าอันใหม่เนี่ยจะดีกว่านะก็คือมีการเพิ่มทั้งเรื่องเกี่ยวกับความจุของกระสุนเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เพิ่ม damage critical กันด้วย ก็สามารถกดด้านขวานี้เพื่อที่จะเป็นการรับเอฟเฟกต์อันใหม่เข้ามาแทนที่นะครับก็คือตอนนี้ตัวชุดเกราะส่วนแขนนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน คราวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่เป็นการเพิ่มความจุกระสุน แล้วก็เพิ่มเรื่องกับตัว damage critical กันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นผลจากการที่เราทำการกดปุ่มเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ แล้วด้านขวาคืออะไรล่ะสำหรับด้านขวานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของตัว reset คุณสมบัตินะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นการ reset เรื่องเกี่ยวกับตัวค่าเปอร์เซ็นต์ให้มีการสุ่มมาอีกรอบ แต่ว่าเรื่องของเอฟเฟกต์ของชนิดของมันเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ คือด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนใหม่หมดเลย คือเปลี่ยนทั้งชนิดเหมือนกับว่าเป็นการสุ่มเกราะ overload ใหม่ แต่ด้านขวาเนี่ยมันคือการที่เราจะใช้เอฟเฟกต์เดิม แต่จะมีการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ ซึ่งนี้ก็จะมีการใช้เรื่องกับตัวหินสีฟ้าเนี่ย1ก้อนกันเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมมีความจุกระสุนอยู่ที่ 36% damage critical อยู่ที่ 9.58% นะครับ ถ้าหากว่าทำการกด reset คุณสมบัติ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์เรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ไป แต่ว่าชนิดของมันเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าชนิดตำแหน่งอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเดะเลย แต่ว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์นั้นมันจะมีการเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าใครที่ทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์จนแบบว่าได้ที่พอใจกันแล้ว แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่โอเค ก็สามารถทำการกดด้านขวาที่เป็นส่วนของการรีเซ็ตคุณสมบัติกันได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอเลือกเป็นอะไรดีเนาะเดี๋ยวเอาเป็น Damage Critical ก็คือสามารถทำการกดเก็บเอฟเฟกต์เนี่ยเพื่อให้เอฟเฟกต์อันบนนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมก็คือสามารถทำการ save เรื่องเกี่ยวกับตัวเอฟเฟกต์กันได้ คือไม่ต้องกลัวว่ากดเปลี่ยนไปปุ๊บเราจะเลือกอะไรไม่ได้นะครับ คือเรายังสามารถทำการเลือกได้อยู่ว่าเราจะเลือกอันเก่าหรือว่าจะเลือกอันใหม่เนี่ยก็สามารถทำการเลือกได้แบบตามใจชอบกันเลยนะครับทีนี้เรื่องถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์พูดว่าผมขอเอาเรื่องนี้ก่อนกันละกัน ก็คือเราจะสามารถทำการล็อกเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเอาเป็นตัวชุดเกราะส่วนหัวนี้กันละกันนะครับ ที่มีการสุ่มได้เรื่องเกี่ยวกับเพิ่ม Attack 11.81% ใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีตรงนี้นะครับ ก็จัดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เกือบๆจะสุดๆเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 14.63% ซึ่งนี้ก็ได้มาเป็นแบบ 11% กันแล้วนะครับ ผมก็สามารถทำการคลิกตัวเอฟเฟกต์อันนี้ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีการล็อกเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการล็อกปุ๊บ เราทำการกดเปลี่ยนหรือว่าทำการรีเซ็ตเอฟเฟกต์เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับค่านี้มันจะไม่โดนรีเซ็ตนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าผมต้องการล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่งการล็อกเนี่ยเราต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวหินสีฟ้าอีกแล้วนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับตัวโมดูลกระโดดเองเนี่ยมันใช้ในการสุ่มแล้วก็ใช้ในการล็อกกันด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีโมดูลกระโดดเองนะครับทั้งหมด 62 ก้อนใช่ไหม แล้วก็การล็อกนะครับมันบอกว่าต้องใช้ 2 ก้อนในการล็อกเอฟเฟกต์ตัวแรกเช่นอันนี้ผมทำการกดยืนยันไปปุ๊บ จะเห็นนะครับว่าโมโนกเองของผมเนี่ยจากเมื่อกี้นี้มี 62 อัน คราวนี้มันจะเหลือแค่ 60 อัน 60 อันด้วยกันนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรามีการล็อกเอฟเฟกต์ต้องมีการเสียหินกันด้วย แล้วก็ถ้าต้องการจะสุ่มต่ออีกก็ต้องมีการเสียหินเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จะเห็นว่าจากเดิมที่การสุ่มเอฟเฟกต์เนี่ยมันต้องมีการใช้เรื่องเกี่ยวกับหินแค่ก้อนเดียว แต่คราวนี้มันจะถูกเพิ่มมาเป็น 2 ก้อนด้วยกันนะครับ ก็คือเวลาที่มีการล็อกเอฟเฟกต์อย่างนี้เนี่ยแล้วเราต้องการสับสุ่มนั้นก็ต้องมีการใช้หินที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสมมติว่าทำการกดตรงนี้ไปนะครับ ใช้ 2 ก้อนเพื่อจะทำการสุ่มใหม่นะครับอาจทำการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ ก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีของผมเนี่ยมันจะไม่โดนเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเท่าเดิมกันด้วยนะครับ คือการล็อกเนี่ยมันจะเป็นการล็อกทั้งตัวชนิด แล้วก็เลขเปอร์เซ็นต์กันไปเลยว่ามันจะไม่มีการปรับเปลี่ยนกันได้ แล้วก็จะมีการสุ่มเรื่องกับเอฟเฟกต์ค่าอื่นมานะครับ จากเมื่อกี้นี้มันจะเป็นเพิ่มอัตรา critical ใช่ไหมคราวนี้ก็ได้เป็นการเพิ่มความจุกระสุนแทน แล้วก็สามารถทำการเลือกได้ว่าจะเลือกไปอันเก่าหรืออันใหม่ก็สามารถเลือกได้แบบตามใจชอบกันเลยนะครับ ก็ขอเลือกแบบเป็นอันใหม่กันละกันนะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ส่วนที่ไม่มีการล็อกได้ แต่ที่โดนล็อกเนี่ยก็คือจะสามารถค้างกันต่อไปได้แบบยาวๆกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการรีเซ็ตคุณสมบัติก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมันจะมีการใช้หินที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าหากว่าเรามีการล็อกเล่นกับตัวคุณสมบัติกันแล้ว แล้วก็หากว่าต้องการจะล็อกอันต่อไปเนี่ยก็ต้องมีการเสียหินที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็การรีเซ็ตนั้นก็ใช้หินที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการล็อกเนี่ยเราสามารถถอดออกได้นะครับ คือการล็อกเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถถอดออกได้ทุกเมื่อเลย แต่ว่าพอถอดออกไปปุ๊บต้องการจะล็อกใหม่เนี่ยก็ต้องเสียหินอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำการล็อกเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยก็ขอให้ชัวร์ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เราพอจะได้จริงๆ ค่อยทำการล็อกแบบนั้นน่ะจะดีกว่าเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกที่เรามีการสุ่มได้ในตัวเกราะ Overload นะครับก็จะมีเป็นตามนี้เลยก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่ม damage ธาตุที่ทำได้ เพิ่มอัตราแม่นยำเพิ่มความจุกระสุนสูงสุด เพิ่มพลังโจมตี damage charge ความเร็วในการชาร์จ อัตรา critical damage critical แล้วก็เพิ่ม def เพิ่มพลังป้องกันนะครับก็คือมีการบอกว่าเอฟเฟกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละเอฟเฟกนั้นจะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดกับสูงสุดมากน้อยขนาดไหน แล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกเอฟเฟกแต่ละตัวเนี่ยมีมากขนาดไหนก็จะมีการบอกตรงนี้ครบทั้งหมดกันเลยนะครับ แล้วก็จุดที่อยากจะขอเจาะลึกนิดนึงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์ของแต่ละเอฟเฟกต์นะครับว่ามีค่าน้อยค่ามากยังไงกันบ้าง ซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆคนที่แบบเล่นครั้งแรกเนี่ยอาจจะคิดกันว่ามันจะเป็นการสุ่มเปอร์เซ็นต์นะอย่างเช่นเอาไปพลังโจมตีละกันสำหรับพลังโจมตีนะครับต่ำสุดเนี่ยมันคือ 4.77% ใช่ไหมครับซึ่งบางทีก็อาจจะแบบสุ่มเป็น 4.78 .79 ก็ได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่การสุ่มในช่วงเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นไปตามตัวเลขที่ได้มีการล็อกไปตามแต่ละเลเวลกันแล้ว ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยนะครับ อย่างเช่นพลังโจมตีเนี่ยเลเวล1เลเวลต่ำสุดของมันนะครับคือ 4.77% ก็จริง แต่ว่าพอเป็นขั้นถัดมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ 4.78 .79 อะไรนะ มันจะข้ามมาเป็น 5.47 กันเลยนะครับ แล้วก็เลเวลถัดมาเนี่ยก็จะเป็น 6.18 6.88 7.59 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามตารางตรงนี้นะครับ คือมันจะไม่ใช่แบบว่าสุ่มตัวเลขตั้งแต่น้อยยันมากสุดของมันนะ แต่มันคือการที่มันมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยล็อกตามตารางตรงนี้กันไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสำหรับช่วงเลเวล1ถึงเลเวล5นั้น จะมีโอกาสออกมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือจะมีโอกาสออกอยู่ที่ 60%ด้วยกัน แล้วก็ถัดมาเป็นเลเวล6ถึงเลเวล10มีโอกาสออก 35%แล้วก็เลเวล11ถึง15 นั้น จะมีโอกาสออกแค่ 5%เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบว่าต้องการเอฟเฟกต์ดีๆเนี่ย ก็แค่เล็งในช่วงเลเวล11 ก็เพียงพอกันแล้วนะครับ เพราะว่าการสุ่มเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามันมีโอกาสสุ่มได้รับขั้นต่ำๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าแบบเป็นขั้นสูง แล้วก็ขั้นสูงเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าได้รับแบบเอฟเฟกต์ที่เป็นอันไหนมากันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสุ่มโชคที่ค่อนข้างจะมีผลต่อตัวอุปกรณ์กันพอสมควรนะ แล้วก็ทีนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะล็อกเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยก็ควรจะเน้นไปที่ตอนช่วงเลเวล11 ใช่ไหมครับ อย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีที่เป็น 11.81% ซึ่งสำหรับพลังโจมตี 11.81 เนี่ยมันคือเลเวล 11 กันแล้ว คือโอกาสออกเนี่ยอยู่ที่ 5%ด้วยกันนะครับ ซึ่งนี้ก็เลยคุ้มค่ากับการที่ผมจะทำการล็อกให้ดูกันนะ แล้วก็หากว่าเราต้องการจะได้รับเอฟเฟกต์อันอื่นเพิ่มเติมกันด้วยก็แค่ทำการล็อกอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็ทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์เนี่ยกันต่อไปเรื่อยๆกันได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำการ ทำสักชิ้นหนึ่งกันละกัน เอาเป็นของ Scarlet กันละกันเนอะสำหรับตัว Scarlet นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าจะมีการเพิ่มความจุกระสุนอยู่ที่ 68.93% ซึ่งอันนี้ถ้ามองในเรื่องกับตารางเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จัดว่าอยู่ในเลเวล 11 เหมือนกันนะ หมายความว่าอันนี้ผมก็สามารถทำการล็อกกันได้นะครับ ก็ทำการใส่หินอีก 2 ก้อน เพื่อทำการล็อกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีหินอยู่ 58 ก้อน ทำการกดล็อกไปปุ๊บ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้นี้จาก 58 ก้อนก็จะกลายเป็น 56 ก้อนแบบนี้ แล้วผมก็จะทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ เพื่อที่จะหาเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อันอื่นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตี หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ damage ธาตุประมาณนี้นะครับทำการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ ซึ่งคราวนี้ก็ใช้ 2 ก้อน โอ้โห ดวงดีมาก <laughs> อันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีการล็อกเอฟเฟกต์ไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมซึ่งการสุ่มเอฟเฟกต์นะครับ มันจะต้องมีขั้นต่ำ1ตัว ซึ่งก็จะมีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะสุ่มแบบไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเราล็อกอันหนึงไปแล้ว ก็เลยทำให้อีก 2 ตัวเนี่ย มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมกันเข้ามาเลยนะครับ เรียกได้ว่าดวงก็เป็นสิ่งสำคัญในการสุ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากโชคไม่ดีเนี่ย ก็เสียทีละ1ก้อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้ามีการล็อก1ตัว ก็เสียทีละ2ทีละ2ทีละ2ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าใช้หินที่เปลืองกันแบบสุดๆกันไปเลยนะครับทำการเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ได้เป็น damage charge มา แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครนี้ไม่ได้เป็นตัวละครสาย damage charge นะครับ ก็หมายความว่าไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ทำการเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง ได้เป็นอัตรา critical มาแทนงั้นเหรอ อัตรา critical ก็จำเป็นสำหรับ Scarlet เหมือนกันนะครับ งั้นก็ทำการกดเปลี่ยนมากันละกันนะ แล้วก็ทีนี้สมมติว่าเราได้รับเอฟเฟกต์2ตัวที่เราต้องการแล้วเนี่ย แล้วต้องการจะทำการล็อกล่ะ ก็สามารถทำการล็อกเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้ล็อกตัวที่2เนี่ยใช้ราคาถึง 3 ก้อนในการล็อกนะครับ แต่ตอนนี้มี 50 ก้อนใช่ไหมทำการกดล็อกไปปุ๊บ ก็จะเหลือเป็น 47 ก้อนนะครับ ก็คือคราวเนี้ยทำการสุ่มนะครับ มันจากเดิมที่เมื่อกี้เราล็อก 1 ตัวเสีย 2 ก้อนใช่ไหมคราวนี้ก็เสียเป็น 3 ก้อนนะครับ ก็คือยิ่งล็อกเยอะก็ยิ่งบวกเรื่องเกี่ยวกับหินที่ใช้ในการสุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วย แล้วก็การสุ่มเอฟเฟกต์นั้นก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมีการเสียหินเพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวการ reset เอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมทำการปลดล็อกก่อนกันละกันนะครับ เพราะว่าการล็อกเนี่ยมันล็อกทั้งชนิดและเปอร์เซ็นต์ด้วย ถ้าหากว่ากด reset ไปเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอทำการสุ่มเพิ่มเติมก่อนกันละกันนะ โดยการล็อกเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจุกับอัตรา critical นะครับเศษหิน3ก้อนอาจทำการกดเปลี่ยน โอ้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าอย่างบอกไปขั้นต่ำมันคือเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์ใช่ไหมก็มีโอกาสที่เราก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์แบบนี้มานะครับ โชคร้ายจังเลยอาจทำการกดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง เสียไปอีก 3 ก้อนนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> เรียกได้ว่าใช้ดวงกันสุดๆไปเลยนะครับอ่ะอีกสักครั้งหนึ่ง ได้ไหมเอ่ยได้เป็น damage charge ไม่ประโยชน์เลย <laughs> ได้เป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ประโยชน์ซะอย่างนั้นนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับการล็อกเรื่องเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์แล้วก็เวลาที่มีการล็อกเพิ่มเติมนั้น ก็จะมีการใช้หินที่เพิ่มมากขึ้นกันด้วย ซึ่งคำแนะนำของผมนะครับว่าอย่าล็อกเยอะจนเกินไปนะ คือเราเน้นแบบว่าเน้นเอฟเฟกต์ที่แบบดีพอประมาณ แล้วก็แบบกระจายกระจายไปตามแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะ work กว่าที่เรามาทุ่มให้กับอันเดียว คือถ้าเรามีหินเยอะอันนั้นก็เข้าใจได้ครับ แต่ว่าในเชิง gameplay เนี่ยเราต้องมีการทำชุดเกราะเนี่ยให้กับอีกหลายตัวละครกันเลย แล้วก็ต้องมีการสุ่มอะไรกันไปด้วย ก็คำแนะนำนะครับว่าเวลาจะล็อกอะไรเนี่ยก็ขอเลือกอันที่มันจำเป็นจริง ๆ ได้แบบหาได้จริงๆเนี่ยก็ค่อยล็อกแบบนั้นจะดีกว่าเยอะเลยนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆของตัวเกราะ Overload นะครับ ก็คือต้องมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะ tier 9ที่มีโบนัสผู้ผลิต หรือก็คือติดตามบริษัทแบบนี้ แล้วก็ต้องมีตัวหินสีฟ้าที่เป็น custom module ที่จะสามารถทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะ Overload กันได้นะครับ ซึ่ง2อย่างนี้คือสิ่งที่เราสามารถฟาร์มได้จากการเล่นส่วนของตัว quest สกัดกั้นแบบพิเศษนะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวสกัดกั้นพิเศษเอ่ยบอสแต่ละตัวมีเทคนิคในการสู้ยังไงกันบ้างเนี่ยก็เคยมีการทำคลิปสอนแยกกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ตัวไอ้บนขวาก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเมื่อเรารับชุดเกราะที่เราต้องการกันแล้ว ก็ทำการตีบวกให้กลายเป็นบวก 5 แล้วก็ใช้ตัว Custom Module ก็สามารถปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัวเกราะ Overload แบบนี้มาใช้งานกันได้แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือเกราะ Overload นั้นคือเกราะที่เราจะไม่สามารถทำการถอดออกได้นะครับ ถ้าหากว่ามีการทำไปแล้วนั้น ก็จะติดตัว Nikke คนนั้นนะไปตลอดกันเลยนะ แล้วก็อีกเกรดหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงกันไปนะครับ ก็คือจะเป็น ส่วนของตัวเอฟเฟกที่เราทำการสุ่มในครั้งแรกนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับเอฟเฟกที่เรารับกันมาเนี่ย ก็คือจะมีเป็นตามนี้เป็นการสุ่มตั้งแต่แบบค่าต่ำสุดยันค่ามากสุดใช่ไหมครับ แต่ว่าในการปลดล็อก Overload ครั้งแรกสุดนั้น เราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับที่เป็นเลเวล 11 เสมอเลยนะ ก็คือเลเวลตรงนี้ก็คือจะเป็นเลเวลในช่วงของเปอร์เซ็นต์นะครับว่าแบ่งเป็นแต่เลเวล1จนถึงเลเวล15 ซึ่งในตอนแรกสุดนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราจะได้รับเป็นเลเวล 11 เสมอเลยนะ ก็คือถ้ามีการปลดล็อกจากขั้น R เป็น tier 9เนี่ยขึ้นเป็นขั้น Overload นั้นเอฟเฟกที่ได้มาเนี่ยมันเป็นการสุ่มก็จริง แต่ว่าค่าเปอร์เซ็นต์นั้นจะเป็นเลเวล 11 ทุกครั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูกันละกันนะ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวกรอบแบบว่าเป็นสาย Defender ของเตต้าที่มีการบวก5เรียบร้อยกันแล้วทำการปรับแต่งอุปกรณ์ แล้วก็กดยืนยัน อันนี้ก็คือจะได้เป็นเพิ่ม damage charge มานะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ 11.81 แล้วก็ถ้าหากมาเทียบกับตารางตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเลเวล 11 ของตัวเพิ่ม damage charge นะครับอีกชิ้นหนึ่งก็แล้วกันนะ เอาเป็นชิ้นส่วนแขนกันบ้างทำการปรับแต่งอุปกรณ์ ก็จะได้รับเป็นเพิ่มความจุกระสุนสูงสุด แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จนะครับ จะเห็นว่า 2 ค่านี้เป็นเปอร์เซ็นต์ตอนเลเวล 11 นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่ทำการปลดล็อก Overload ในตอนแรกสุดนั้น เราจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เป็นเลเวล 11 เสมอ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแบบเป็นการสุ่มกันเลยนะครับ ว่าจะตั้งแต่ต่ำสุดไปยันมากสุดกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กน้อยที่มาพูดถึงกันสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับนี่ก็คือรายละเอียดของการทำตัวเกราะ Overload ของเกมใน patch ตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หากว่ามีได้เพิ่มเติมมีของอะไรเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปได้กันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน